สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เปิดกันหน้าบ้านเลยนะครับ เปิดกับเจวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะออกไปเอาใบผ่านธรรมบินนะครับ ผมสั่งใบผ่าน3มา3ลูกนะครับ ไป ได้นะ
นี่ปองอะไรนี่
สายเกี่ยวรู้กัน <laughs> นี่ 47 ครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาล้าง L47 นะครับ เดี๋ยวจะฉีดนอกฉีดในฉีดหมดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของกำลังจะครบกรอบหน้ามาแล้วนะครับ บางโคนหลังมาแล้ว แต่หลังคายังไม่มีนะครับ อาจจะต้องใช้งานแบบไม่มีหลังคากันสักพัก
กาพิตี้ล้างยังไงนี่
รู้อะไรไปล้างเลยล่ะ
ขอได้เลย
เดี๋ยวให้เมียเป็นคนล้างครับ เดี๋ยวไปเอาใบผ่านกันก่อนเลยครับ let's go โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะแวะมารับลูกกันก่อนนะครับ ที่โรงเรียนนี่ครับ โรงเรียนของน้องแอมก็คือโรงเรียนปัญญาวิทย์นะครับ นี่แหละที่เราดั้นด้นทำงานสร้างตัวนะครับ ก็เพื่อจะให้ลูกได้เรียนโรงเรียนที่ดีๆ อย่างนี้แหละครับ อาชีพรถไถก็สามารถส่งลูกเรียนที่ดีๆ ได้นะครับ เจ็บป่วยไม่สบายก็รักษาลูกที่โรงพยาบาลดีๆ ได้ครับ มารับลูกสาว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว เร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว <laughs> นี่ครับ ใบผานตรามาบินนะครับ โลโก้มาบินเพกาซัส3ลูกนะครับ แล้วก็ใบคัดท้าย1ลูกเป็นใบ26นิ้ว ผ่านโค้งมากนะครับ คมหลัง นี่ดูใบคัดท้ายครับ ใหญ่มาก24นิ้วนะครับ นี่ครับใบผานก็อยู่ในรถนะครับ ดูนะครับโอ้โหรถเก๋งคันนี้ของเมียใช้ได้สารพัดจริงๆ
ไม่ได้ตอนหน้าเมียเมียบนเลยกันอะ
<laughs> ครับใบผานลูกหนึ่งราคาประมาณ 1,800 บาทนะครับ แต่ราคาแต่ละที่มันไม่เท่ากันนะครับ โอเค เราได้ใบผานมาแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปให้เมียล้างรถกันเลย
เคยได้เลยไปล้างเนี่ย
<laughs> เอาละครับ เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับไหนๆเราก็จะล้างแบบเต็มระบบนะครับ เราก็ต้องถอดบังโคลนออกทิ้งเลยนะครับ หลังคาด้วย นี่ถอดบังโคลนซ้ายบังโคลนขวาออกนะครับ ถึงเวลาต้องปลดประจำการแล้วครับ อยู่กัน7 ปีแล้วเนี่ย7 ปีเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาถอดบังโคลนกันนะครับ นี่ก็ถอดน็อตที่อยู่ข้างในเนี่ยครับ มีกี่ตัวถอดออกให้หมดครับ ใส่กลับถูกไม่ถูกเดี๋ยวรู้กัน <laughs> โอ้ย นี่
ทำได้แทรกเตอร์โอม
ถอด นี่ก่อนเราไปล้างเนี่ยเราถอดทิ้งให้หมดครับ เราขายเศษเหล็กให้หมดเลย อุ้ยนี่มัดมือ <laughs> หลุดไปแล้ว1ชิ้น ไม่หมด ตอดหมดบอกก็ตอด
เดี๋ยวมีก็ไปเปื้อแต่เดี๋ยว
มาดู นี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนหมดเลยครับเบาะอะไรนะบางโคลนข้าง เราจะเหลือแค่ตัวนี้นะครับ กับบักเท้า แล้วก็กรอบหน้านิดนึง หลังคาด้วยหลังคา
ร่างกายไม่ต้องตอดกับรุดไปแล้ว
เดี๋ยวไปล้างก่อน หลังคาค่อยมาถอดนะครับ ไป
โอ้ย
โอเคครับ สภาพนี้ผมว่ามันต้องฉีดน้ำแรงนะครับ ถ้าไม่ฉีดน้ำแรงนี่เราจะล้างไม่ได้เลยนะ มันต้องฉีดน้ำแรง รู้สึกเหมือนมีตัวอะไรก่อรังอยู่ครับ
เออมีพลังงานบางอย่าง
<laughs> นะดูโอ้โหเต็มที่เลยครับดูเนี่ยน้ำธรรมดาเอาไม่ออกนะครับ เนี่ยต้องน้ำแรงนะ
โอ้สกปรกมากเลย
นี่ L47 โฉมใหม่กำลังมา เดี๋ยวบอกเลยนะครับหม้อพักผมเอาออก เดี๋ยวผมจะใส่ท่อลั่นแบบหม้อพักลูกเล็กๆเท่านี้ครับ แล้วก็เป็นปลายไดสีไทเทเนียมนะครับ โคตรสวยเลยแหละ แล้วก็หลังคาตอนนี้ไม่มีหลังคานะ แต่ว่า อาจจะใช้งานแบบไม่มีหลังคาสักพักค่อยเอาถุงพลาสติกนะครับ มาคลุมไว้
<laughs> รู้ล่าไม่ปกติใช่ไหม
ชิวเกินชิวถ้าล้างแบบใหม่
เจียวเกิน เออ
คือที่ผมนอนแบบนี้ผมได้เห็นหมดไงครับใต้ท้องได้อะไรเนี่ย นะครับแล้วถ้าเกิดขีดไม่ถึงเราก็ขยับก็ไปอีก
เออ
คุณก้าวตา นี่ผมลงทุนเปลี่ยนคันนี้นะกี่หมื่นเหรอจีน่าจะจบอยู่ที่20,000นะครับของแต่งเดี๋ยวจะสรุปราคาให้ฟังอีกทีครับ ใส่ไกวกาด ไป
โอ้โหไอ้เนี่ยพ่นดีจริงเรื่องการนอนลาง
เหมือน
ได้เห็นนะ
มันจะได้เห็นหมด
เออ
เลยครับนอนล้าง
ถ้าไม่นอนลางมันจะเห็นเหลาแล้วนะ
เออใช่ใช่ถ้าไม่นอนล้างไม่เห็นนะ
มีประโยชน์จริงกันแล้ว นี่เด็กตัวอมทำอะไรอยู่ เป็นอะไร
มาเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องของหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำมีส่วนสำคัญมากสำหรับที่ไม่ให้ความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นนั้นมีอยู่ 2-3 แบบนะครับ แต่ที่เจอกันมากหลักๆ ก็คือมี 2 แบบก็คือ 1หม้อน้ำตันก็คือพวกดอกหญ้านะครับ เข้าไปอุดก็ทำการล้างนะครับ ฉีดแบบนี้ครับสักอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ แล้วก็อย่างที่2ก็คือสายหม้อน้ำแตกนะครับ ความร้อนจะขึ้น แต่มันจะมีข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างหม้อน้ำตันกับสายน้ำแตกน้ำแห้งอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเกิดหม้อน้ำตันนะครับ อากาศระบายไม่สะดวกเวลาทำงานนะครับ ความร้อนมันขึ้น แต่เวลาเราจอดสโลว์เครื่อง ความร้อนมันลงมาปกติ ถ้ามีอาการแบบนี้นะครับ ก็คือหม้อน้ำตันหรือว่าเศษดอกหญ้านะครับ มาอุดหม้อน้ำก็ให้ทุกคนถอดตะแกรงหรือว่าหาน้ำฉีดแบบที่ผมฉีดแบบนี้ครับ ส่วนอย่างที่2นะครับ เวลาเราวิ่งมันขึ้นแต่มันขึ้นไม่เยอะ แต่เวลาเราจอดรถเฉยๆนะครับ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆถ้าของใครมีอาการแบบนี้ก็คือสายหม้อน้ำรั่วนะครับ น้ำกำลังแห้งนะถ้าเกิดมีอาการแบบนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกหม้อน้ำระบายอากาศไม่ดีนะครับ เวลาเราทำงานมันขึ้น แต่เวลาเราจอดรถเฉยๆมันจะลง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสายหม้อน้ำรั่วนะครับ หรือน้ำในหม้อน้ำกำลังแห้งลดระดับลง เวลาเราจอดเฉยๆมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ส่วนอาการน้ำดันนะครับ ก็คือสตาร์ทเครื่อง 5 นาทีความร้อนจะขึ้นสุดนะแบบนี้ให้เปลี่ยนปลั๊กกิ่งฝาหรือว่าเปลี่ยนพวกวาล์วน้ำนะครับ แต่อย่างนั้นมันลึกซึ้งไปเอาแค่นี้ดีกว่าครับ พื้นฐานนะเอาแค่ฉีดหม้อน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับ พวกดอกหญ้าดอกอะไรนะครับ ขนาดล้างรถผมยังมีสาระให้ทุกคนเลยนะครับ
<laughs>
ผมว่าสะอาดแล้วแหละในสายตาผม
บ้านในเดนตาโอมันนานแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะค่ำแล้วเดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่ล้างรถก่อนละกัน เดี๋ยว EP หน้านะครับ เราจะเริ่มทำสีแล้วก็ประกอบนะครับทำสีก็คือเสาโครงหลังคานะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มประกอบกัน เดี๋ยวผมจะอัปเดตของใน EP หน้าแล้วกันครับว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอม